เมามอย เก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
สวยๆเลิศเลิศเชิดเชิดจ้าสำหรับวีเจสาวจ๋าวรัญชยา หลังหั่นผมสั้นสุดแซ่บจนหลายคนตีความว่าประชดรัก แต่เธอก็คุยฟุ้งว่าหลังพลิกลุคใหม่ก็ทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่วิ่งเข้ามาขายขนมจีบเป็นว่าเล่น แต่ว่าขอ say no นะจ๊ะ ตอนนี้รักไม่ยุ่งขอมุ่งแต่งาน เพราะมีหมอดูทายทักว่าอีกสองปีจะได้เนื้อคู่ที่ดีแล้วก็ perfect จ้า
จัดไปค่ะ
ยอมรับว่าเป็นคนขายเสียงไม่ขายหล่อ แต่นักร้องชายชาติทหารอย่างบ่าววีก็เผยว่ายังไงยังไงก็ต้องแอบดูแลผิวหน้าผิวกายบ้าง อะไรที่เขาว่าดีก็สรรหามาใช้ เพื่อเวลาโชว์บนเวทีจะได้ขึ้นไฟดูดี แฟนเพลงจะได้ไม่ตกกระใจ แต่ที่ขอ say goodbye คือการทำศัลยกรรม ไม่รู้ว่ากลัวเจ็บหรือว่ากลัวเปลืองเงินกันแน่นะจ๊ะ
เคอะ
ใครที่คิดถึงหน้าหล่อๆหุ่นฟิตเปรี๊ยะของคริส แพรทท์พระเอกหนังซูเปอร์ฮีโร่ผู้พิทักษ์อวกาศ Guardian of the Galaxy วันนี้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ เอนเตอร์เทน รวมภาพของหนุ่มคริสในมาดเท่ๆที่สาวๆเห็นแล้วฟินลืมมาให้ดูกัน ซึ่งนอกจากจะแสดงนำในหนัง Jurassic Park แล้ว ตอนนี้มีข่าวลือว่าเขาถูกจีบให้ร่วมแสดงหนัง Indiana Jones ซึ่งเตรียมนำมาปัดฝุ่นสร้างใหม่อีกครั้ง แต่ข่าวลือจะจริงหรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อไปจ้า
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ค่าย เอช บี Entertainment ของเกาหลีใต้ออกมาแจ้งข่าวดีว่า เอช บี ได้ติดต่อซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์รักอมตะสัญชาติญี่ปุ่นเรื่องดัง Love Letter ซึ่งฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นำแสดงโดยมิโฮนากายามะและเอซึอุจิ โตโยคาวะ มารีเมคใหม่เป็นละครทีวีในเวอร์ชันเกาหลี ส่วนจะได้ดูกันเมื่อไหร่นั้นตามอ่านต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์ เอนเตอร์เทน ดอท ที วี จ้า
จบข่าวค่ะ